1เริ่มนะครับ ตอนนี้นะครับทีมโรลี่ไปแล้วครับตอนนี้ทีม มงคลนะครับไปแล้วครับ
ตอนนี้เรายังค่อยๆไปเหมือนเดิมนะครับช้าแต่ชัวร์ครับในด้านการตีเส้น
โรลี่โรลี่ไปตามอย่างที่สโลแกนเดิมครับช้าแต่ชัวร์นะครับ
ส่วนมงคลนี่
มงคลไปก่อนแล้วนะครับ
การันตีถึงความหินอยู่แล้วนะครับ ไอเดียบรรเจิดนะสำหรับ keeper แบบนี้นะ
แจ่มจริงๆ
จำจริงๆนะง่ายๆครับเรียบง่าย
เขาเลี้ยวไปนะครับ
แต่ชัวร์มากๆถือว่าเป็นไอเดียที่คุ้มค่ามากนะ
ครับส่วนตอนนี้
ในการประยุกต์ใช้ที่ยอดเยี่ยม
โรลี่โรลี่กำลังพยายามไปให้ถึงจุดหมายนะครับ เอกเอาเลย
นิดนึงนะอย่าเพิ่งเป่าไม่รู้สถานการณ์
โอ้โหเอก โอ้ทางมงคลตอนนี้กำลังเดินอย่างยอดเยี่ยมนะครับ ตอนนี้มงคลทีมกำลังจะเข้าสู่ โค้งสุดท้ายนะครับตอนนี้ไปแล้วนะครับ กำลังเข้าสู่โค้งสุดท้ายก่อนที่จะส่งให้หุ่นตัวใหญ่นะครับตอนนี้ทางโรลี่โรลี่
ทาง
กำลังจะถึงสี่แยกนะครับกำลังพยายาม เอาเอกเอาไหม
มงคลนะครับปล่อยลูกปิงปองใส่หุ่นออโต้ตัวใหญ่ได้เรียบร้อยแล้ว
ครับตัวใหญ่ตอนนี้ของมงคลไปนะครับ
ตอนนี้
ได้การตีว่าเป็นหุ่นที่
ทางนอรี่นอรี่ตอนนี้กำลังจะเข้าไปเก็บลูกปิงปองนะครับ
เป็นหุ่นที่ชัวร์มากครับในการแข่งขันครั้งนี้ตอนนี้ปล่อยแล้วครับ
แล้วตอนนี้ก็ ปล่อยสายยางนะครับ
ทางทีมมงคล ไปนะครับ
แล้วก็มงคลนะครับเข้าไปยิงโอ้โห
ได้แล้วครับยังแล้ว
ดักแล้วนะครับผม
กลับมาช่วยทีมมงคลนะครับ เดี๋ยวเราดูทีมโรลี่โรลี่นะครับ
มานี่มานี่นะครับ
โรลี่โรลี่ครับทีเด็ดครับทีเด็ดโรลี่โรลี่
ให้ทำงานต่อไปนะครับ
นี่ครับโอ้โห